มาช้าแต่มานะ รีวิววิงเปกาซัส เอาจริง แบบ ขอโทษที่ช้านะผมก็คือ เอาง่าย ไปถ่ายอย่างอื่น ไปถ่ายอย่างอื่น มัวไปถ่ายอย่างอื่น จะลืมรีวิวตัวเนี้ย ขอโทษด้วยนะครับที่ช้า อ่า วิงเมกาซัส เหมือนให้ผมพูดนะ พูดตรงๆเลย อาจจะน่าจะเป็นร่างสุดท้ายของเพกาซัสละมั้ง บางคนอาจจะแค่ในมังงะนะ เป็นในมังงะจะเป็นร่างสุดท้ายของเพกาซัสคือวิงเพกาซัส แต่ร่างสุดท้ายของเพกาซัสในอนิเมะเนี่ย จะเป็นบิ๊กแบงเพกาซัส อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอา launcher ก่อนผม ผมเก็บ launcher เอา launcher ของ เพกาซัสในภาคแรกมาเลย ไอตัวนี้ความพิเศษก็คือเปลี่ยนโหมดได้นะผม ซึ่งแต่ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนคือถึงเปลี่ยนไปมันก็ ทุกอย่างเหมือนกันอะ ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมหมดอะเออ นี่ เป็น โฟร์ ดี Bay นะ เป็น โฟร์ ดี System จะว่าไปละมี Big Bang Pegasus ก็เอามันมาเจอกับ Big Bang Pegasus หน่อยนะผมอุ้ย รุนแรงรุนแรงรุนแรง พี่ก็รุนแรงเกิน เอานิ่งเฉยเลยรอบนี้ เอาทำไมหมุนงั้นนะ วิ่งหมุนแปลกๆ บิ๊กแบงนี่จะชิงเข้า Final Drive นะ พูดถึงภาคเอกในตอนนี้คือเพกาซัสมันจะมีเบชื่อเพกาซัสบาร์ซึ่งเป็น Final Drive เหมือนกันเลย เข้า Final Drive แล้วเบาจัด เรียบร้อย มาตอนสุดท้ายรอบสุดท้าย อยากให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าคลิปสั้น ตัวนี้เก่าอะเนาะ เพกาซัสอะไอวิงเพกาซัสผมอะเก่ามาก เก่าวัน สองปีได้มั้ง เก่าจัดๆอะไอวิงเพกาซัสอะ ผมได้มาตอนที่ช่วงที่ผมเริ่มเล่นเบเวดอีกแบบเล่นเบเวดแรกๆอะผมได้วิงเพกาซัสอะ <coughs> เก่ามาก เก่าสุดๆ ไป Final Drive เออ Final Drive รอบนี้ยังแรงหน่อยแต่ ยังแรงไม่พอแต่มันก็แรงไม่พอว่ะ งั้นก็แล้วก็เรียบร้อย จบ วิงเพกาซัส จบแค่นี้ทำให้แล้วนะครับ